หลงกลิ่นเมียสำรอง บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2558 ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่ 3คนถูกกวนร้องคราง พยายามดันคนขี้หื่นออกห่าง แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะถูกคว้ามือแล้วจุมพิตไปทั่ว ลามขึ้นมาถึงไหล่เปลือย และจรดยังแอ่งชีพจร ศศิชาสถานนะคะ เช้าแล้วยังไง ก็ คนร่างผอมกลืนประโยคต่อไปที่จะพูด เมื่อสบกับสายตาร้อนระอุ ที่แสดงถึงความต้องการอย่างชัดเจน ไม่มีกฎข้อไหนที่ห้ามผัวมีอะไรกับเมียในตอนแม้ในห้องแอร์เย็นเฉียบ ถ้าหิวก็เอาไว้ก่อน เพราะฉันต้องขอกินหล่อนอีกรอบ คนเอาแต่ใจพูดเองเสร็จสรรพ จูบซ้ำๆยังเนินนมที่ชื่นชอบ ดูดกลืนยอดปาน จะทำยังไงดี ฉันหลงกลิ่นหล่อนซะแล้ว คุณพีรพันธ์ออกจะแปลกใจอยู่มาก เมื่อเห็นสีหน้าและรอยยิ้มของบุตรสาวที่กำลังส่งไปยังลูกสะใภ้ทั้งคู่ดูกระหนุงกระหนิงกว่าตอนที่ภูมิรินทร์เป็นแฟนกับสุจิกาซะอีก ดูเหมือนเวลาเดือนกว่าๆที่ทั้งสองได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จะเป็นเรื่องดีมากกว่าร้าย ว่ายังไงยายพลุ ท่านเอ่ยทักลูกสาวที่เดินโอบเอวภรรยามา หน้าตาแช่มชื่น เห็นแล้วหมั่นไส้นักเชียว สวัสดีค่ะคุณท่าน ศศิชากระพุ่มมือไหว้อ่อนช้อย หัวคิ้วคนมากอายุชิดกัน เมื่อได้ยินสรรพนามที่เอ่ย สีหน้าของท่านก็คงไม่ต่างจากเจ้าลูกสาวนักหรอก เรียกคุณแม่สีสีน้ำ เรียกคุณท่านทำไม น้ำเสียงของภูมิรินทร์ออกจะดุไปซะหน่อย ใบหน้าสวยคมเจือนลงถนัดตา มือเรียวของพีรพันธ์จึงยกขึ้น ฟาดไหล่บุตรสาว จะไปดุน้องทำไม ท่านว่าก่อนหันไปทางลูกสะใภ้เผลอสำรวจดวงหน้าคมอย่างพินิจใบหน้าดูผ่องขึ้น ทั้งดวงตาก็ไม่โศก อย่างที่เห็นวันแต่งงาน อยากรู้เสียแล้วว่าตลอดเดือนกว่าๆที่ผ่านมา บุตรสาวทำอะไรกับลูกสะใภ้สำรองบ้าง แม่มาเชียงรายทำไม ฉันจะมาเยี่ยมแกบ้างไม่ได้หรือไง พูดอย่างกับไม่อยากให้ฉันมาที่นี่ ไม่ใช่อย่างนั้น พีรพันธ์หรี่ตามองบุตรที่ส่ายหน้าพลวัน พลุหมายถึงที่กรุงเทพมีสาขาที่ต้องดูแลมากกว่า ทั้งพลุทั้งแม่มาเชียงรายกันหมด แล้วทางโน้นจะไม่เป็นไรหรอคะ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก บริษัทเราจ้างพนักงานเก่งๆ ดีๆไว้หลายคน ถึงฉันไม่อยู่ พวกนั้นก็จัดการได้สบายอยู่แล้ว รออ่านอีเมลอย่างเดียวก็พอ เฮ้ย ดีจัง พีรพันธ์เลิกคิ้วมองหน้ามุยมุยของบุตรสาว แล้วจึงเอ่ยถามสิ่งที่เป็นสาเหตุให้ท่านมาถึงเชียงราย เพราะคุยโทรศัพท์หรืออ่านอีเมลก็คงไม่เพียงพอ ปัญหาที่เกิดขึ้นคืบหน้าบ้างไหม มือเรียวค่อยๆบรรจงปอกแอปเปิลและฝรั่งใส่จานอย่างเป็นระเบียบ ศศิชาเปิดตู้เย็นหยิบเหยือกที่บรรจุน้ำส้มคั้นสดอยู่จนเต็ม เทใส่แก้วสองที่ ก่อนจะยกสำรับอาหารว่างไปเสิร์ฟยังห้องทำงานของภูมิรินทร์แม่สามีและสามีของหล่อน คุยเรื่องงานกันมาร่วมชั่วโมงแล้ว ขอโทษค่ะ สีน้ำเห็นว่าคุณพลูกับคุณแม่คุยกันนานแล้ว เลยเอาผลไม้กับน้ำส้มมาให้ค่ะ แม่กำลังคอแห้งเลยลูก ศศิชายิ้มกว้าง ค่อยๆเดินเข้าไปหาพีรพันธ์ หญิงสาวคุกเข่าข้างท่าน ก่อนวางสำรับของว่างลงอย่างเบามือ กิริยาท่าทางเช่นนั้น เป็นที่พอใจของคุณพีรพันธ์อย่างมาก ท่านเป็นคนหัวสมัยใหม่ ไม่สนใจหรอกว่าลูกสะใภ้จะเป็นเช่นไร จะเรียนเก่ง การศึกษาดี พ่อแม่รวย หรือหน้าตาทางสังคมดีหรือไม่ เงื่อนไขพวกนั้นไม่เคยอยู่ในหัวของเศรษฐีนีผู้นี้ สิ่งที่ต้องการมีเพียงแค่ ขอให้ลูกสะใภ้เป็นคนดี รัก และจริงใจกับบุตรสาวของท่านก็เพียงพอแล้ว น้ำส้มเปรี้ยวหวาน อร่อยสดชื่นมากลูก ศศิชาเพียงยิ้มมุมปาก แต่ดวงตาสุกสกาวาววับ ดีใจที่แม่สามีชอบ ค่ำนี้คุณแม่อยากทานอะไร บอกสีน้ำได้เลยนะคะ แล้วแต่หนูเถอะลูก แม่กินอะไรก็ได้ ท่านบอกด้วยรอยยิ้ม พร้อมมองลูกสะใภ้อย่างเอ็นดู ศศิชาออกจากห้องทำงานไปเตรียมอาหารมื้อค่ำแล้ว ภูมิรินทร์และพีรพันธ์จึงกลับมาน่าเครียดอีกครั้งที่พ้นร่างเล็ก คนหน้าคมระบายลมหายใจหนักหน่วง เหตุไฟไหม้โกดังเมื่อครั้งก่อนคือฝีมือลูกน้องคนเคยสนิทของภูมิรินทร์ที่ร่วมทำงานกันมาหลายปีแต่เพราะติดพนันจึงทำให้คนดีแปรเปลี่ยนอดีตลูกน้องขโมยของไปขายจากเล็กๆน้อยๆก็เพิ่มมูลค่าเรื่อยๆจนกระทั่งยักยอกเงินในบริษัทภูมิรินทร์จับได้และตัดสินใจไล่ออกทันทีโดยไม่ฟังคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นภูมิรินทร์เห็นแก่ความดีและมิตรภาพเก่าๆที่เคยมีมาจึงไม่แจ้งตำรวจดำเนินคดีแต่คนเลวคิดชั่วก็ไม่สำนึกผิดและรู้จักคุณคนแต่อย่างใด อดีตลูกน้องไม่พอใจเป็นอย่างมากและไปเข้าร่วมกับกำนันเปิงบุคคลซึ่งเคยมีความขัดแย้งกับภูมิรินทร์เมื่อครั้งซื้อที่ดินแปลงนี้มาทำห้างค้าส่งอุปกรณ์ก่อสร้างกำนันเปิงหมายมั่นจะได้ที่ดินแปลงนี้มาตั้งนานแต่เจ้าของที่ดินไม่ขายเพราะรู้ดีว่ากำนันเปิงต้องการนำไปทำเรื่องชั่วนั่นคือการใช้เป็นทางผ่านในการค้ายาเสพติดเนื่องจากที่ดินผืนนี้อยู่ติดกับป่าและภูเขาชายแดนพม่า ตั้งแต่เรื่องคราวก่อนมันก็เงียบหายไปเลยไม่ใช่เหรอ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้มันมีไอ้กำนันเปิงนั่นคอยคุ้มกะลาหัวอยู่พวกตำรวจที่นี่จะหาไว้ใจได้ก็แทบจะไม่มีกินส่วยจากมันกันทั้งนั้น ภูมิรินทร์เอ่ยเสียงเครียด แม่ได้ข่าวว่าจะมีการโยกย้ายตำแหน่งอยู่นี่จำลุงกำพลได้ไหม ภูมิรินทร์พยักหน้าตำรวจน้ำดีที่เป็นเพื่อนสนิทกับบิดาเมื่อครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านจะขึ้นมาประจำการที่นี่อีกไม่นานหรอกแม้ว่าพวกผู้ใหญ่ก็คงอยากตัดเนื้อร้ายตำรวจชั่วๆให้พ้นจากระบบไม่อย่างนั้นก็เหม็นเน่าแบบนี้เป็นร้อยปีก็ไม่มีทางหายคาว แต่ถ้าพวกมันทำอะไรขึ้นมาก่อนที่ลุงกำพลจะมาที่นี่พลูคงต้องใช้คนของเรานะแม่ พีรพันธ์สะดุดลมหายใจไปชั่ววินาทีคนของเราที่บุตรสาวว่าคือพวกมือในความมืดที่ครอบครัวของตนเองเลี้ยงไว้เป็นเวลานานมือมืดพวกนั้นถูกเรียกใช้ในยามคับขันเท่านั้นและหากไม่ถึงคราวคอขาดบาดตายคนพวกนั้นก็แทบไม่ปรากฏตัวการถูกเรียกใช้เกิดขึ้นมานานกว่า30ปีสมัยที่ท่านและสามีบุกเบิกธุรกิจแล้วเจอพวกอันธพาลราวีไม่ยอมเลิกในครั้งนั้นพีรพันธ์จึงตัดสินใจเรียกใช้งานมือมืดเพื่อกำจัดสิ่งของหรือใครก็แล้วแต่ที่จะทำให้ธุรกิจของท่านต้องพังไม่เป็นท่าการติดต่อก็ช่างเป็นวิธีโบราณคือเขียนจดหมายและนำไปหย่อนไว้ที่ตู้จดหมายในพื้นที่ส่วนบุคคลของตระกูลปักษานันเท่านั้น ใช้เวลาไม่ถึง48ชั่วโมงพีรพันธ์ก็ได้รับการติดต่อกลับและสิ่งที่ทำให้ท่านไม่สบายใจก็ไม่มีอีกตลอดกาล พีรพันธ์มีสีหน้ากังวลขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด การเรียกมือมืดหมายความว่าใครสักคนอาจไม่มีลมหายใจบนโลกใบนี้อีก ท่านถอนหายใจหนักๆก่อนเอ่ยเสียงแผ่ว ถ้ามันจำเป็นจริงๆแม่ก็อนุญาต ภูมิรินทร์พยักหน้า หากลุงกำพลขึ้นมาประจำการที่เชียงราย ทุกอย่างอาจจะง่ายและดีขึ้น ถึงเวลานั้นเธอจะคิดบัญชีไอ้พวกหมาลอบกัดให้หมด ตระกูลปักษานันไม่ใช่ตระกูลผู้รากมากดีมาจากไหน เป็นเพียงชาวนาปลูกข้าวที่ถีบตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ จุดที่ทุกคนอยากอยู่ แต่ใครจะรู้บ้างว่าการจะยังอยู่ที่ตรงนี้ มันต้องแลกมาด้วยชีวิตใครบ้าง บ้านโพคินธรรม คุณจิตราลมแทบจับเมื่อเห็นใบหน้าและร่างกายของบุตรสาวที่เรียกได้ว่าพังยับเยิน ใหญ่สีฟ้า แม่ สุจิกาโผเข้ากอดมารดา หล่อนร้องห่มร้องไห้ปานใจจะขาด ปากก็ด่าไอ้ชายชั่ว ที่มันทิ้งหล่อนไป ชายชู้ที่สุจิกาตัดสินใจจะร่วมหอลงโรง มันทำร้ายร่างกายหล่อนแสนสาหัส ทั้งเงินก็สูญไปกับการพนันออนไลน์ และการลงทุนแชร์ลูกโซ่ เงิน รถ ทองที่มี หมดลงในเวลาเพียง3 เดือน พอไม่มีเงิน ไอ้ชั่วนั่นมันก็บังคับให้สีฟ้าขายตัว ถ้าไม่ยอมมันก็ตบตี สุจิกาพ่นคำหยาบคายต่อจากนั้น ทั้งยังร้องไห้ไม่หยุด หล่อนแค้นใจนักที่โง่เลือกมัน แทนที่จะเลือกภูมิรินทร์หากเลือกไม่ผิด ป่านนี้คงเป็นคุณนายนอนนับเงิน นั่งชูคอเลือกเพชรที่ภูมิรินทร์ประเคนให้ไปแล้ว สุจิกาหนีออกมาได้ ก็เพราะแขกที่ไอ้ชั่วนั่นรับให้ มันอาบน้ำนาน และตำรวจก็มาลาดตระเวนแถวนั้นพอดี หล่อนจึงฉวยกระเป๋าเงินเสียอ้วนพุงพลุย วิ่งออกมาจากโรงแรมจิ้งหรีด แล้วเรียกรถโดยสารให้มาส่งที่บ้าน ระหว่างฟังเรื่องราวของบุตรสาว คุณจิตราเป็นลมคอพับไป ไม่รู้กี่รอบ มือข้างหนึ่งยังถือยาดม หวังให้มันช่วยบรรเทาอาการวิงเวียน แกนะแก ไม่รู้อะไรเข้าสิง ถึงได้ทิ้งงานแต่งไปแบบนั้น แกรู้ไหมว่าคุณพันโกรธแค่ไหน ฉันกับพ่อแกต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่แกทิ้งไว้ ดีนะที่ฝั่งนั้นเมตตาไม่ฟ้องเรียกค่าสินสอดที่แกขโมยไปคืน แล้วแม่ทำยังไง ก็ให้นางสีน้ำมันแต่งงานกับคุณพลุแทนแกนะสิ อะไรนะ สิ่งที่มารดาพูดออกมาไม่ใช่สิ่งที่น่าเชื่อหรือควรเกิดขึ้นเลยตลอดระยะเวลาหลายปีหล่อนเชื่อว่าศศิชาพี่สาวไม่เคยอยู่ในสายตาของภูมิรินทร์ด้วยซ้ำเผลอๆภูมิรินทร์อาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีศศิชาอยู่ในบ้าน พี่พลูยอมเหรอ ยอมไม่ยอมก็เอาตัวนางสีน้ำไปกกไปกอดมาตลอด3 เดือนที่แกหายตัวไปแล้ว แล้วแม่ได้ติดต่อพี่สีน้ำบ้างไหม จิตราส่ายหน้า จะติดต่อมันทำไมอีกมันไปพ้นพ้นบ้านก็ดีแล้วจะเป็นตายร้ายดียังไงฉันไม่สนใจหรอกตอนคุณพลุรู้ว่าต้องแต่งงานกับนางสีน้ำทำหน้าเหมือนกินยาขมแต่เพราะแขกเหรื่อเต็มงานแล้วถึงยอมฉันว่านะมันไปอยู่ที่นั่นคงไม่พ้นเป็นคนรับใช้รองมือรองตีนเขานั่นแหละ แล้วถ้าพี่สีน้ำมันอยู่สุขสบายล่ะแม่จะทำยังไง จิตราชะงักไปสักครู่ บ้าน่ะคนอย่างนางสีน้ำราศีอะไรก็ไม่มีคุณพลุไม่เอามันออกหน้าออกตาบอกใครว่าเป็นเมียหรอก ถ้ามันเป็นอย่างที่แม่พูดก็ดีสิถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะ สุจิกาชักสีหน้าน้ำเสียงไม่พอใจมารดา โอ๊ยฉันก็ไม่รู้หรอกแล้วใครใช้ให้แกหนีงานแต่งไปคว้าแมงดาเรามีเพชรอยู่ในมือดันไปคว้ากรวด ก็ใครมันจะไปรู้ว่าไอ้หานั่นมันเลวชาติบัดซบขนาดนั้น แล้วจากนั้นสุจิกาก็พ่นคำหยาบไม่หยุดจนจิตราได้แต่ส่ายหน้าก่อนจะรีบบอกให้ไปอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวให้มันดูดีเพราะสภาพตอนนี้ห่างไกลจากความสวยเมื่อ3 เดือนก่อนไปมาก คุณพีรพันธ์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ขณะมองลูกสะใภ้นั่งปักผ้าอย่างชำนาญทราบจากหล่อนว่าเคยทำงานพาร์ทไทม์มาหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือลูกจ้างงานฝีมืออาศัยครูพักลักจำจึงพอทำได้บ้างแต่ผลงานที่ออกมาก็สวยถูกใจจนพีรพันธ์นึกทึ่งอยู่ไม่น้อย โอ้ยลูกสะใภ้ฉันปักผ้าสวยอะไรขนาดนี้ ท่านชื่นชมอย่างไม่ปิดบังคนฟังเองก็พลอยดีใจที่ทำให้แม่สามีพึงพอใจศศิชายิ้มกว้างรู้สึกดีใจที่ท่านเอ็นดู งานละเอียดปราณีตขนาดนี้พวกคุณหญิงที่มูลนิธิต้องชอบแน่ๆยังไงแม่จะลองเอาไปเสนอในที่ประชุมก่อนนะลูกว่าจะสามารถเป็นของประมูลในงานการกุศลครั้งนี้ได้ไหมแต่แม่ว่างานของหนูมันสวยจนพวกนั้นต้องแย่งกันประมูลแน่ๆขอบคุณค่ะคุณแม่ อ๋อเดี๋ยววันนี้หนูไปธุระกับแม่หน่อยนะลูกยายพลุวานให้แม่พาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้หนู แต่คุณพลูเพิ่งซื้อให้เมื่อ 2-3 วันก่อนเองนะคะ ศศิชาท้วงขึ้น หมู่นี้ยามภูมิรินทร์กลับมาจากทำงาน ในห้องมักมีถุงเสื้อผ้า หรือไม่ก็เครื่องสำอาง สกินแคร์วางอยู่ ตอนนี้หล่อนรู้สึกว่าเสื้อผ้ามันล้นตู้จนไม่มีที่เก็บแล้วมากกว่า เสื้อผ้าตัวเก่าๆหล่อนก็เก็บแล้วบริจาคไปก็ไม่ใช่น้อยๆ นี่ภูมิรินทร์จะให้ซื้อเสื้อผ้าใหม่อีกแล้วหรือ อ้าวยายพลุบอกแม่ว่าเสื้อผ้าในตู้ของหนูไม่ค่อยมีไม่ใช่หรือลูก เกือบล้นตู้แล้วค่ะคุณแม่ คุณพลูซื้อมาให้บ่อยๆ จนสีน้ำไม่รู้จะใส่ตัวไหนก่อนแล้ว ปลายประโยคศศิชาเอ่ยแผ่วเบาอย่างอ่อนอกอ่อนใจกับคนช่างซื้อ คุณพีรพันธ์ยกยิ้มกับความสปอยเมียของบุตรสาว ไม่เป็นไรลูก แต่วันนี้ไปดูชุดราตรีกับแม่หน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยววันงานการกุศลหนูอาจจะต้องไปกับแม่ด้วย คุณพีรพันธ์จะพาลูกสะใภ้คนสวยไปลองชุดราตรีแล้ว ท่านยังพาศศิชาเข้าร้านสปา นวดและขัดตัว ทำสวยศีรษะจรดปลายเท้า กว่าจะเสร็จธุระปะปังฉบับผู้หญิง ท้องฟ้าก็มืดเสียแล้ว พอถึงบ้านก็รีบตระเตรียมมื้อค่ำให้ภูมิรินทร์ที่แม่บ้านแจ้งว่ากำลังอาบน้ำอยู่บนห้อง แม่พาเมียพลูไปไหนมาทั้งวัน ก็แกให้ฉันพาสีน้ำไปเลือกเสื้อผ้าใหม่ๆไม่ใช่เหรอ แต่เจ้าตัวบอกว่าแกเพิ่งซื้อให้เอง ฉันเลยพาไปสปาแทน ภูมิรินทร์ยิ้มมุมปาก เธอรู้ดีว่ามารดาของตนปลื้มลูกสะใภ้คนนี้แค่ไหน แม้ตอนแรกจะดูตกใจที่จับพลัดจับผลูได้ศศิชามาเป็นลูกสะใภ้ แต่สาวเจ้ากลับทำให้มารดาของเธอเปิดใจและยอมรับในที่สุด เผลอๆตอนนี้ท่านจะรักและเอ็นดูศศิชามากกว่าเธอก็เป็นไปได้ ทั้งๆที่เพิ่งสระผมมา ทำไมรู้สึกหัวเหม็นแล้วล่ะ ขอบคุณนะคะแม่ ไม่เป็นไร เพราะฉันใช้บัตรเครดิตแก ท่านพูดพลางหัวเราะ แม้จะเป็นเรื่องจริงก็เถอะ จะใช้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ เพราะพลุให้สีน้ำไว้เหมือนกัน แต่เจ้าตัวเหมือนไม่ได้ใช้อะไรเลย เปเมียเก่งเหลือเกินนะ ก็เมียดีขนาดนี้ไม่ให้พลูเปได้ยังไงคะ เสื้อผ้าหอมฉุยทุกวัน ห้องนอนห้องน้ำก็สะอาดเรียบร้อย ผ้าปูเตียงตึงเปรี้ย ยิ่งกว่าโรงแรม5 ดาวอีก ภูมิรินทร์บรรยายความดีของภรรยา ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธออยากกลับบ้าน เพียงเพื่อได้มานอนกอดร่างหอม ต่อให้ทำงานเหนื่อยแค่ไหน แค่เพียงได้กินมื้อค่ำแสนอร่อย ที่ภรรยาสาวเตรียมไว้ให้ ความเหนื่อยล้าเหล่านั้นกลับหายไปเป็นปลิดทิ้ง ดูท่าแกจะหลงเมียจนโงหัวไม่ขึ้น เจ้าลูกสาวไม่ตอบ แต่ความนิ่งเงียบนั้นก็แสดงออกแล้วว่ายอมรับโดยดุษฎี เมื่ออยู่ตามลำพังในห้องนอน ภูมิรินทร์ก็ไม่ปล่อยโอกาสที่จะได้ครอบครองภรรยาสาวอีกครั้ง คุณพลู ร่างบางถูกกอดจากทางด้านหลัง ขณะที่หล่อนกำลังตระเตรียมชุดนอนให้คนร่างสูง พอโดนประชิดทั้งซุกไซไม่หยุด ร่างกายก็เริ่มเหลว แข้งขาอ่อน ขนทั่วกายลุกชัน ยามมือเรียวปัดป่าย คุณพลู ศศิชาพยายามดันหน้าคนขี้หื่นออก แต่ภูมิรินทร์ยังมัวมาจากคำหวานแล้ว การกระทำก็หวานล้ำ จนศศิชาสะเทินอายทุกครั้ง มัวเมากับสิ่งที่ภูมิรินทร์ปรนเปรอ และคืนนั้นทั้งสองก็กอดรัดฟัดกันไปอีกหลายชั่วโมง ศศิชาพ่นลมหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อย เมื่อทุกอย่างจบลง